สวัสดีครับ เนื้อหาที่แล้วเราดูเรื่องของกระบวนการแปลงค่าที่อยู่ในสตริงนะครับให้กลายเป็นตัวเลขนะครับเพื่อจะได้เอาไปใช้ในการคำนวณทางคณิตศาสตร์ไปแล้วนะครับตัวนี้เราจะดูอะไรที่มันกลับกันนิดหนึ่งนะครับก็คือถ้าเกิดเรามีตัวเลขนะครับหรือเป็นข้อมูลประเภทอื่นๆเนี่ยแต่อยากจะเอามาทำให้มันกลายเป็นสตริงเพื่อเอาไปใช้ ในการดำเนินการบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสตริงนะครับตัวนี้จะมีหลายท่าให้เลือกใช้นะครับเดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับสมมติเราอยู่ในร้านอาหารนั้นเรียกเช็คบิลแบบนี้นะครับอยากจะรู้ว่าราคารวมของอาหารนี่เป็นเท่าไหร่นะครับสมมติว่ามีการสั่งอาหารไว้สามอย่างนะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง ไปมีท่าแปดสิบนะครับแปดสิบ บาท เอ็กซ์ สอง เก้าสิบ บาทนะครับ เอ็กซ์ สาม อีกสักหกสิบ บาทนะครับผลรวมนะฮะ total เนี่ยรู้อยู่แล้วอาจจะบวกบวกกันเข้าไปใช่ไหม เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง บวก เอ็กซ์ สาม แบบนี้นะครับแล้วจะพิมพ์ข้อความออกมานะครับว่า the total is แล้วก็เป็นไอตัว total ตัวนี้นะฮะสมมุติว่าเราอยากจะใส่ total ตัวนี้เข้าไปนะครับแล้วก็บวกด้วยบาทปิดท้ายแบบนี้นะฮะ จะพบว่ามันไม่สามารถที่จะรันได้นะครับถ้าเรากดรันเข้าไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไอตัวนี้เป็นสตริงถูกไหมครับในขณะที่ไอตัวนี้เป็นตัวเลขนะ total เนี่ยเป็นตัวเลขนะครับเป็นชนิด int นะฮะ แล้วก็ไอตัวบาทตัวนี้ก็เป็นสตริงนะครับ Python มันเลยฟ้องว่าเฮ้ยตั้งใจจะเอาไอตัวสตริงเนี่ยมาบวกกับ int เนี่ยมันไม่สามารถทำได้นะครับมันสามารถที่จะทำ string บวกกับ string ได้เท่านั้นหรือไม่ก็ int บวกกับ int ได้เท่านั้นนะครับเอาสองตัวที่แตกต่างกันบวกกันก็เลยได้ผลลัพธ์เป็นแบบนี้นะครับก็คือไม่สามารถทำงานได้งั้นเราเลยจำเป็นที่จะต้องแปลงไอตัว total ตรงนี้ให้เป็น string ซะก่อนนะครับวิธีการแปลงจะคล้ายๆกันนะฮะเราเคยมี string และแปลงเป็นตัวเลขหรือเป็นจำนวนเต็มเนี่ยเราใช้ฟังก์ชัน int นะฮะ หรือว่าถ้ามันไม่ใช่จำนวนเต็มแต่เป็นจำนวนทศนิยมเราใช้ฟังก์ชัน float นะครับแต่ถ้าเกิดเรามีตัวเลขนะครับหรือมีอะไรก็ไม่รู้แหละอยากจะแปลงให้เป็นสตริงเนี่ยมันก็มีฟังก์ชันชื่อ string นะครับในการแปลงแล้วก็เอาสิ่งที่ต้องการแปลงเนี่ยใส่เข้าไปในวงเล็บแบบนี้นะครับงั้นตัว total เองอยากให้มันกลายเป็น string ก่อนที่จะเอาไปบวกกับ string ได้เราก็จัดการใส่มันด้วยตัว string แบบนี้นะฮะ นะลองดูแบบนี้แล้วกด run ดูนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะก็จะรันได้สำเร็จนะครับคือก็บอก total is สองร้อยสามสิบ บาทนะฮะตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ string ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับก็คือใช้ตัวฟังก์ชัน string ในการแปลงอะไรสักอย่างนะครับที่โดยทั่วไปก็เป็นตัวเลขนะครับแต่จริงๆแล้วจะเป็นจะเป็นค่าประเภทอย่างอื่นก็ยังได้นะสามารถที่จะโยนเข้าไอตัวฟังก์ชัน string ได้ทั้งนั้นนะครับ ขอยกอีกตัวอย่างดีกว่านะครับสมมุติอยากจะรู้ว่าแล้วแบบนี้มันมีกันสามคนเนี้ยแต่ละคนต้องจ่ายเท่าไหร่นะฮะคำนวณ average ออกมานะครับก็จะเป็น total หารสามนะแล้วเราก็อาจจะมีการพิมพ์ข้อความอีกอันหนึ่งข้างล่างตรงนี้นะครับว่าอาจจัดการ print นะฮะแล้วก็บอกว่า each หมายถึงไอ้พวกเราแต่ละคนนะฮะ has to pay นะฮะแล้วก็ตามด้วยไอ้ตัวท่าเดียวกันเลยนะครับใส่สตริงเข้าไปแล้วเป็น avg แบบนี้นะครับแล้วก็ปิดท้ายบวกด้วยบาทแบบนี้นะฮะ ติดปิดท้ายเข้าไปนะครับลองกด run ดูนะครับมันก็ควรจะรันผ่านนะครับเพียงแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ย มันดูค่อนข้างน่าเกลียดถูกไหมฮะไอ้ข้างบนนะโอเคนะฮะแต่ข้างล่างเนี่ย เจ็ดสิบหกจุดหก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  หก อะไรไม่รู้เนี่ยนะครับ มันน่าจะแสดงผลมาในรูปแบบที่เรากำหนดได้เนาะว่าเฮ้ยไอ้ค่ามันเป็นแบบนี้จริงทศนิยมมันไม่รู้จบจริงอะแต่ว่าเวลาพิมพ์เป็น report ออกมาเนี่ยนะครับให้ผู้ใช้เห็นให้เราเห็นแบบนี้มันน่าจะเอาทศนิยมแค่สองตำแหน่งก็พอ ซึ่งไอ้การแปลงด้วย str แบบนี้นะครับไอ้ตัว string function เนี่ยมันมันควบคุมในเรื่องของทศนิยมไม่ได้นะครับ ตัว Python เองก็เลยมีมีกลไกอีกแบบหนึ่งนะครับที่ให้ความยืดหยุ่นเยอะทีเดียวนะครับ ที่เรียกว่า f string นะครับ f string ตัวนี้มันมันย่อมาจากคำว่า formatted string literal นะครับคือเป็นการเอาตัว string เนี้ยมาจัดรูปแบบนะครับมากำหนดรูปแบบให้กับไอตัวค่าต่างๆที่โยนเข้าไปให้มัน นะฮะวิธีการใช้เนี่ยคือเราจะต้องพิมพ์ไอตัว f นะครับตามด้วยตัว quote นะครับแล้วข้างในเนี่ยเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผสมตัวแปรเข้าไปได้หรือผสมนิพจน์เข้าไปได้นะครับ อลองดูตัวอย่างดีกว่านะฮะเช่นแบบนี้นะครับเอาจากที่เราทำค้างไว้เมื่อกี้นี้นะฮะ สมมุติว่าเราอยากจะเอาไอตัว average ตัวนี้ไปเป็นส่วนหนึ่งของไอตัว string ตัวนี้นะฮะไอตัว total นี่ก็เหมือนกันนะฮะให้เป็นส่วนหนึ่งของ string ตัวนี้ผมไม่ต้องใช้ฟังก์ชัน string ก็ได้นะครับแต่ว่าไปอาศัยตัว f string แทนนะครับจะขอทำตัวข้างบนก่อนนะฮะ ผมจะใช้แบบนี้นะครับก็คือใส่ f ไว้ข้างหน้าแบบนี้เลยนะฮะ f ข้างหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้เป็น string ยาวๆอันหนึ่งเลยนะฮะเป็น string ยาวๆอันหนึ่ง แต่ว่าสามารถที่จะใส่เครื่องหมายปีกานะครับเปิดปิดเอาไว้นะครับแล้วข้างในตัวนี้นะฮะ ข้างในตัวเครื่องหมายปีกาครอบตัวนี้นะฮะใส่เป็นนิพจน์ใดๆก็ได้ที่มันตีความเป็น string ได้นะครับซึ่งโดยทั่วไปก็แทบจะทุกทุกนิพจน์นั่นแหละนะครับงั้นตรงนี้ ผมก็ใช้ total นะฮะใส่เข้าไปเพราะมันก็เป็นนิพจน์อันหนึ่งนะครับที่คำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวข้างล่างก็เหมือนกันนะฮะใส่ f เข้าไปนะครับแล้วก็จัดการครอบตรงนี้ด้วย เครื่องหมายปีกานะครับแล้วใส่ avg นะครับ ตัวนี้ string ทั้งคู่ตัวนี้นะฮะ มันจะไม่ใช่ string ธรรมดาแล้วนะครับเป็น f string ก็คือ string ที่พร้อมเอาไปจัดรูปแบบเอาไปจัด format นะฮะจัดยังไงสังเกตดูว่านิพจน์จะถูกฝังอยู่ในตัวเครื่องหมายปีกาคู่นะครับจะมีการตีความนิพจน์นั้นๆแล้วแทรกกลับไปที่ส่วนนั้นของ string นะครับงั้นตรงนี้เนี่ยเราคาดหวังว่าผลลัพธ์ของการรันนะครับจะได้เหมือนเดิมทุกประการนะฮะเทียบกับตัว output ของตัวที่แล้วนะครับตรงนี้เหมือนกันเลยนะฮะ แต่การใช้ตัว format string เนี่ยนะฮะมันมีข้อดีแบบนี้ครับอย่างที่บอกว่ามันมีความยืดหยุ่นสูงมากนะครับเราสามารถที่จะจัดรูปแบบ string พวกนี้นะครับให้เป็นไปตามที่ต้องการได้เช่นอยากจะให้มันพิมพ์ด้วยทศนิยมสองตำแหน่งนะครับคือจริงๆไอตัว avg หรือ average เนี้ยมันมีค่าเป็นทศนิยมรู้จบนั่นแหละแต่เราบังคับให้การแสดงผลเนี่ยจำกัดอยู่ที่ทศนิยมสองตำแหน่งสามตำแหน่งสี่ตำแหน่งได้นะครับหรือจะตัดทศนิยมทิ้งไปเลยก็ยังได้ตัวนี้จะใส่สัญลักษณ์ที่เหมือนร่ายคาถาพิเศษเข้าไปนิดนึงนะครับก็คือใส่ตัว colon จุด สอง เอฟ นะฮะ มาได้ยังไงนี่เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ดูเป็นอะไรที่ไม่มีที่มาที่ไปมากเลยนะครับแต่เอาเป็นว่า colon ใส่เข้าไปตัวนี้นะครับเพื่อบอกว่าเราจะมีการกำหนดการจัดรูปแบบให้มันนะครับ ตัว f ตัวนี้นะฮะมีความหมายว่าจัดในรูปแบบที่เป็นทศนิยม f ก็จะเหมือนย่อมาจาก float ก็ได้นะครับ แล้วก็จุด สอง ข้างหน้ามีความหมายว่าให้กำหนดทศนิยมเป็น สอง ตำแหน่งนะครับ งั้นตอนนี้เรากด run นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือไอตัว average ของเราที่มันเคยเป็นทศนิยมยืดยาวตัวนี้นะฮะ ก็จะเหลือแค่ เจ็ดสิบหกจุดหกเจ็ด ตามที่ต้องการ ก็คือให้เหลือแค่ สอง ตำแหน่งนะครับ เมื่อกี้บอกไปว่าตัวนี้ดูเหมือนแบบเหมือนไร่คาถาอะไรมาก็ไม่รู้นี่นะครับ แต่ว่าตัว Python เองก็มีเอกสารให้ดูนะครับ ตัวผมเองก็จำไม่ได้ทั้งหมดหรอกนะครับ ใช้แค่เสี้ยวหนึ่งของมัน แล้วก็จำได้เฉพาะที่ใช้บ่อยๆนะครับ แต่ถ้าอยากดูรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยสามารถเข้าไปดูที่ ตัวเอกสารที่ใส่ลิงก์เอาไว้ใน eLab ตัวนี้ได้นะครับแต่ค่อนข้างจะเป็นเอกสารอ้างอิงที่มันเทคนิคทีเดียวนะครับ ก็ถ้าถ้าเราดูจากไอ้พวกไอ้รูปแบบการจัด format แบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะดูได้ยากนะครับ แนะนำว่าลองหาพวกตัวอย่างการใช้ f-string ในการจัดรูปแบบข้อความนะครับ จากแหล่งอื่นๆในอินเทอร์เน็ตน่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่านะครับ